สวัสดีค่ะ อีฟค่ะ ตอนนี้นะคะก็เข้าเทศกาลกินเจแล้วนะคะ อีฟนะคะก็จะมานำเสนอนะคะ <laughs> สมูทตี้แตงโมแบบใหม่ <laughs> แบบใหม่ แต่จริงๆมันเป็นคลิปวิดีโอที่ฝรั่งเขาทำไปนานแล้วนะคะ วันนี้อีฟก็เลยจะมาลองทำมั่งนะคะ ให้เข้าแล้วก็ต้อนรับกับช่วงเทศกาลกินเจค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็คือนี่เลยนะคะ น้องแตงโมลูกกลมๆนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นแตงโมจินตลาหรือว่าแตงโมอะไร อย่างที่สองนะคะก็เป็นไม้แขวนเสื้อนะคะ <laughs> อุปกรณ์ชิ้นที่สามนะคะ สว่านค่ะ เสียวฟัน ขโมยมาจากลังเครื่องมือพ่อ พ่อไม่รู้ พ่อไม่รู้พ่ออันดับแรกนะเราก็จะใช้มีดนะคะ เจาะลงไปนะ นี่นะได้แล้ว เราก็ได้หนึ่งชิ้นส่วนแล้วก็เอาเข้าปาก ต่อไปนะคะเราก็จะเอาไม้แขวนเสื้อนะ ไม้แขวนเสื้อหรือไม้แขวนอะไรก็แล้วแต่ที่น้องๆมีค่ะ ก็ดัดนะคะ เราก็เอาเส้นลวดนะคะ ก็คือไม้แขวนของเรานะคะมายัดใส่ตรงปากสว่านนะคะ แล้วก็ใช้สกรูนะคะ เรียกสกรูหรือเปล่า หมุนตรงนี้นะเห็นไหมเอ่ย ตรงเนี้ยให้มันแน่นๆตรงนี้นะคะ แล้วเรานะคะก็จะได้เครื่องปั่นแบบนี้ค่ะ <laughs> แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะพี่อีฟก็จะเอาสว่านนะคะ มาใส่เครื่องปั่นน้ำของเรานะ ใส่ไปที่แตงโมนะ จะเริ่มทำการปั่นแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมเอ่ย เราต้องค่อยๆบีบนะคะ ไม่งั้นมันจะกระเด็นได้นะ โอเค นี่ก็คือผลงานของพี่อีฟนะคะ น้ำปั่นแตงโม ปั่นต่อค่ะ โอ้โห ตอนนี้นะก็ปั่นน้ำแตงโมสมูทตี้นะอยู่ในลูกนะคะ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเอาป๊อกกี้นะ เข้าไปเสียบ จะลองดูว่ามันจะมีน้ำสเปรย์แตงโมเข้ามาหรือเปล่า เอ้ยออกอ่ะ <laughs> ลองชิมก่อนน้ำแตงโมมันเริ่มขึ้นแล้วนะคะ เฮ้ยออกมา <laughs> หวานแบบแก่วๆอ่ะ มันตันนะคะ มันฉีดไม่ออกแล้วตอนนี้ ตันไปแล้ว หวานใช้ได้ค่ะ แต่ว่าฉีดไม่ออกนะ ท่อตัน ด้านในนะจะมีน้ำแตงโมเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเทใส่แก้วที่เราเตรียมไว้นะคะ ตอนนี้นะคะ อีฟนะคะจะแกะสลักจมูกแตงโม แล้วก็ตาแตงโมนะ ไม่รู้มันจะสวยหรือเปล่า อันนี้จมูก อันนี้ตาหนึ่งข้างนะคะ แล้วก็อันนี้ตาอีกหนึ่งข้าง ได้แล้ว นี่คือเจ้าแตงโมของพี่อีฟนะคะ สวยไหมเอ่ย ขั้นตอนต่อไปนะ ก็ตัดขวดออกมาอย่างนี้นะคะ เห็นไหมนี่คือปากขวดนะคะ แล้วก็ตัดออกมาอีกชิ้นส่วนหนึ่งเป็นแบบนี้นะ แล้วก็วางไว้ เราจะทำมาเป็นปากสำหรับเทน้ำแตงโมสมูทตี้ของพี่อีฟนะคะ นี่นะคะเราก็ได้หน้าตาสมูทตี้แตงโมที่ทำแบบ handmade ปั่นมือเองนะคะ เรียบร้อยแล้ว เรามารินทานกันเลยค่ะ ใส่ในแก้วที่เตรียมไว้นะคะ เอานะหนึ่งสองสาม อ้าวมันมีหกลงมาด้วยอ่ะ ได้แล้วนะคะ น้ำแตงโมสมูทตี้ปั่นเองกับมือนะ โดยใช้เครื่องปั่นก็คือเจ้าสว่านตัวเก่งตัวนี้เลย เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ หวานมาก หอมแตงโมมากๆเลย อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ แล้วก็ทำได้จริงๆด้วยนะคะ มีน้องๆสงสัยว่าพี่คะเม็ดดำๆเนี่ยมันอยู่ตรงไหน จะบอกว่าเวลารินใส่แก้วนะคะ เม็ดของแตงโมเนี่ยจะตกลงไปก้นแก้วแบบนี้นะคะ สังเกตไหมเอ่ย เวลาเรายกแก้วทานนะคะ เม็ดแตงโมนะคะ ก็จะไม่ได้เข้าไปในปากของเรานะคะ เพราะว่ามันตกอยู่ในก้นแก้วแล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องเม็ดเลยนะคะ มันหวานชื่นใจเหมาะกับอากาศร้อนๆช่วงกลางวันอย่างนี้มากๆเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ชอบวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้อีฟด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกด subscribe ตรงนี้นะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดวิดีโอใหม่ๆของอีฟก่อนใครเลยนะคะ เดี๋ยวอีฟต้องขอตัวไปทานแตงโมสมูทตี้แก้วนี้ให้หมดก่อนนะคะ หวานหอมสีแดงแดงชื่นใจมากๆเลยค่ะ อืมจะหมดแก้วแล้วนะ